คุณกำลังฟัง Double Colour Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง มิตรรักแฟนรายการที่เคารพทุกท่าน นิยายคงกระพันกลับมาแล้วครับ นิยายออนไลน์ แนวเวท วิทยาคม และโลกลี้ลับ จากผลงานของทีมงานเปิดตำนาน ไม่เคยตีพิมพ์หรือออกอากาศที่ไหนมาก่อน นี่คือ Original Content จากช่อง Double Colour ครับ ในพอดแคสต์ EP นี้ ผมขอเสนอนิยายชุด อาจารย์เฮงเข็มทองคำ เรื่องราวแสบๆมันๆคันๆ ชีวิตโลดโผนวัยหนุ่มของเจ้าสำนักบ้านหนองตาคำ อาจารย์เฮงในสมัยที่ไปอยู่กับทิดเขียวขี้แกล้ง ยังมีมาให้ฟังเรื่อยๆครับ ในคราวก่อนทิดเขียวได้พาหนุ่มเฮงไปรู้จักกับสมัครพรรคพวก นั่นคือ ทิดป๋องสังฆวานรที่บ้าน ดูเหมือนว่าบ้านทิดป๋องผู้นี้จะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิชาทางด้านวานรแน่ๆ ก็ตอนที่แล้วมาแค่วันแรกก็ชักชวนไปเล่นปลุกผีลิงลมกัน จนเกือบจะโดนลิงลมวิ่งไล่กัดตูดกันสนุกสนาน วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่บ้านของแกอีกตอน ไปฟังนิยายสนุกสนุกสอดแทรกเกล็ดเคล็ดการสักยันต์กันต่อได้เลยครับ ใน อาจารย์เฮงเข็มทองคำ บทที่10 ตอน ปลุกคาถาหนุมาน วานรไต่ยอดมะพร้าว ยามรุ่งสางแสงทองของวันใหม่ ที่พาดผ่านอำเภอดำเนินสะดวก ลึกเข้าไปในสวนมะพร้าวแห่งหนึ่ง เจ้าของสวนนี้มีนามว่าทิดป๋อง ยังมองเห็นหนุ่มเฮงที่นอนหลับไหลอยู่บนแคร่ โดยมีเสื่อปูใต้ต้นมะพร้าวหน้าบ้านทิดป๋อง พื้นเพเดิมของนายคนนี้ เขามาจากบ้านหนองตาคำ ชีวิตประหกระเหินพเนจร แรกสุดตั้งใจจะมาหางานทำ แต่ไปไปมามาดันมาพัวพันกับกลุ่มคนสักยันต์เหล่านี้ได้อย่างไร ช่างน่าบังเอิญเหลือเชื่อ แต่ที่แน่ๆ เขาก็หลงเข้ามาแล้ว โดยการชักนำพาของศิษย์พี่ทิดเขียว ชายสักยันต์ประหลาด ที่นายเฮงก็จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นศิษย์น้องเขาอีกนั่นแหละ แยกขอกแยกขอกแยกขอกขอกขอกแยกขอกโอมตึกโอมตักโอมตึกโอมตักโอมตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักตึกตึกตักตัก เสียงอะไรบางอย่างดังแว่วมาเข้าหูชายหนุ่มที่กำลังนอนหลับอย่างสบาย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกประหลาดใจเท่าใดนัก เพราะนี่คือสวนมะพร้าวนี่นา คงเป็นเรื่องธรรมดาของการเลี้ยงลิงไว้ขึ้นมะพร้าวนั่นล่ะ ตุบตับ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  เสียงการหลุดร่วงหล่นจากขั้วของลูกมะพร้าว ที่โยนตกลงมาเบื้องล่าง ก็ทำให้ชายหนุ่ม หันมาหรี่ตามองแวบๆเล็กน้อย ไม่ใช่อะไรหรอก ตรวจตราดูให้เรียบร้อยว่าบัดนี้เจ้าลิงกังมันไม่ได้ขึ้นอยู่บนต้นใต้แคร่ที่ตนกำลังนอนอยู่นะเว้ย เดี๋ยวมะพร้าวหล่นมาใส่กระบาลหัวแบะ เดี๋ยวจะไม่ได้กลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านหนองตาคำเอา <laughs> นายเฮง เมียงมองไปในความมืด แม้ใกล้จะสว่างแล้วแต่ก็ยังเช้ามืดอยู่ มองอะไรไม่ค่อยถนัดนัก เห็นเงาดำๆปีนไต่ขึ้นยอดมะพร้าว เออเว้ย ลิงที่นี่ตัวใหญ่ใช้ได้เว้ยสงสัยตาป๋องจะเลี้ยงดีกระมังขุนซะตัวเบิ่มเฮิมแน่ เจ้าวานอน ปีนไต่ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกขึ้นไปบนยอด แล้วโยนลูกมะพร้าวจากต้นนี้ลงมา มันด้อมด้อมมองมองยกมือยกไม้ขึ้นมาบังคิ้ว แล้วพลันก็โพล่งกระโจนเหาะเหินข้ามไปเกาะอีกต้นหนึ่ง โอ้โห ลิงมันกระโดดข้ามต้นมะพร้าวได้ครับ นายเฮงที่กำลังง่วงๆเพราะฤทธิ์ของสิ่งมึนเมาที่กระดกไปเยอะเมื่อคืน พลันก็ตาสว่างลุกขึ้นมานั่งขยี้ตาทันที เพราะเมื่อสังเกตดูดีๆ เฮ้ย ไม่ใช่ลิง นี่มันคนนี่หว่า นายเฮงหายเมาในทันที พยายามเพ่งเมียงมองว่า ลิงที่ปีนเก็บมะพร้าวอยู่นั้นเป็นใคร เจ้าเปียกที่เข้าผีวานอนเมื่อคืนก่อน ผีมันยังไม่ออกหรืออย่างไร แต่ดูดีๆก็ไม่ใช่ ดูจะเป็นลิงที่แก่กว่านั้น รุ่นราวคราวเดียวกับทิดเขียว ไอ้ป๋องโว้ย มากระโดดไปกระโดดมาข้ามหัวพวกกูนี่ ดูสินี่ ไอ้เฮงมันตื่นเลยมึงเห็นไหม เสียงของทิดเขียวที่นอนพังภาพหลับไหลอยู่ใต้โคนต้นมะพร้าวข้างแคร่แกนั่นแหละตะโกนขึ้น โอมตึกโอมตักโอมตึกโอมตักตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักตึกตึกตักตัก เสียงบนพึมพำบนยอดต้นเดี๋ยวกระโจนจากต้นนี้ทีข้ามไปเกาะที่ต้นนี้ที จนกิ่งก้านมะพร้าวสั่นไหว เอ็นไปก็เอ็นมามองแทบไม่ทัน ได้ยินแต่เสียงเพราะมันมืด สักครู่เหมือนองค์จะออก เห็นชายคนหนึ่งค่อยๆรูดลงจากยอดมะพร้าว แกลงมาแล้วเอามือปัดๆเศษกาบมะพร้าวที่ติดกางเกงแบบสบายใจเฉิบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินหิ้วลูกพวงมะพร้าวตรงเข้ามาหาชายผู้มาเยือนทั้งสอง แกยิ้มร่าหัวเราะเสียงดังลั่น ฮ่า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 อ้าว เผลอไปทำให้พวกเอ็งสะดุ้งตื่นหรอกเหรอ โทษทีนะเว้ยไอ้เฮง ส่วนไอ้เขียว กูไม่ขอโทษแล้วกันเพราะขอโทษทีไรเดี๋ยวมึงก็บอกว่าให้เอาไปกองไว้ตรงโน่นทุกที กองจนกูเบื่อถ้ามึงพูดอีกทีจะเอาขี้ไปกองให้มึงแล้วเนี่ย ทิดป๋องพูดแย่ทิดเขียว บ่งบอกได้ว่าทั้งคู่น่าจะสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแน่นอน เออ ดักคอกูอีกแน่ไอ้ป๋อง ตื่นเช้าจริงๆนะบ้านมึงนี่ อ้าวก็ต้องเช้าสิขอรับท่านเขียว ผมเป็นเจ้าของสวนมะพร้าวตอกต่อยต้องตื่นแต่หัวรุ่งเพื่อมาเก็บมะพร้าวไปขายตลาดน้ำ ใครจะลุกตอนสายโด่งตะวันส่องตูดถึงเหมือนบ้านทิดเขียวเจ้าตำหนักสักยันต์ใหญ่ละขอรับทิดป๋องยังไม่หยุดยวนจนได้ยินเสียงหัวเราะดังลั่น ฮ่าฮ่าไอ้ป๋องไอ้ป๋องไอ้ป๋อง มึงนี่ก็ช่างขยันแกวะกูดีนะ มึงน่ะ รวยใหญ่แล้วโว้ยเดี๋ยวนี้เป็นถึงเจ้าของสวนมะพร้าว กูนี่แหละยังตอกต่อยอยู่เลยว่าเพื่อน สงสัยจะแพ้คำพูดมึงก็เรื่องนี้ มึงคงคิดถูกแล้วที่ตัดสินใจทิ้งเข็มสักยันต์ไปหันมาเอาดีทางนี้ คนที่มันยึดมั่นในวิชาอย่างกูตอนนี้ยังตกอับอยู่เลยว่ะ แต่แค่ มึงยังไม่ลืมเพื่อนเก่าเพื่อนแก่อย่างกู กูก็ซึ้งน้ำใจแล้วเว้ยไอ้ป๋อง ทิดเขียว ที่ในมือยังถือขวดเหล้าหลังพิงโคนต้นมะพร้าวพูดกล่าวบอก ชายวัยฉกรรจ์ซึ่งจริงๆก็อายุอานามยังไม่แก่กันเท่าไหร่หรอกครับทั้งคู่เป็นรุ่นพี่ของนายเฮงไม่กี่ปีมองหน้ากันแล้วต่างก็พยักหน้าให้กัน บ่งบอกถึงความเชื่อใจกันมายาวนาน วันนั้นที่บ้านของทิดป๋อง นายเฮงกับศิษย์พี่ผู้มาเยี่ยมเยือน พอตกสายก็ไปช่วยเขาไปตามเรื่องตามราว เอามีดไปเฉาะปาดตาล ช่วยขนบรรทุกมะพร้าวใส่รถลงเรือเอาไปขาย กว่างานจะเสร็จก็ตกบ่าย ทิดป๋องชวนให้พวกแกอยู่ที่นี่ต่ออีกสักคืน ช่วงบ่ายแก่ๆเลยได้ตั้งวงพูดคุยสนทนากัน ความเรียบง่ายของวิถีชีวิตคนสมัยโบราณ เสร็จงานแล้วไม่มีอะไรทำก็จับเข่าพูดคุยสนุกสนานเฮฮา นายเฮงที่ร่วมวงอยู่ด้วย นั่งมองเจ้าของบ้าน ซึ่งตอนนี้ผันตัวมาเป็นเจ้าของสวนมะพร้าว ลักษณะท่าทางทะมัดทะแมง แต่ร่างกายเต็มไปด้วยอักขระยันต์ มองดีๆบุคลิกก็คล้ายๆศิษย์พี่ทิดเขียวของแกนั่นแหละ แต่ดูอีตาคนนี้ จะมีลายยันหนุมานและยันวานรเยอะเป็นพิเศษ ในใจของเขาเองมีหลายเรื่องที่อยากจะซักอยากจะถาม แต่ด้วยความที่ยังหน้าใหม่ไม่รู้จักมักคุ้นเลยไม่กล้าจะก้าวล่วงมากนัก ศิษย์พี่ทิดเขียวเห็นนายเฮงอ้ำอ้ำอึงอึง คงจะรู้เลยพูดโพล่งขึ้น ยังข้องใจเรื่องเมื่อเช้าอยู่แล้ววะไอ้เฮง ข้าจะบอกให้ ไอ้ป๋องอ่ะ ชาติก่อนมันเกิดเป็นลิง เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ยอมทิ้งความเป็นลิง ดูสิ มันเอาวิชาลิงมาใช้ขึ้นมะพร้าวจนมันรวยไปเลย <laughs> คำพูดของทิดเขียว ทำให้วงสนทนาเคินเครงขึ้นในทันที <laughs> มึงก็ว่าไปไอ้เขียว เดี๋ยวไอ้เฮงมันก็เชื่อจริงๆดอกว่ากูเคยเกิดเป็นลิง อ้าว มันอาจจะจริงก็ได้นะมึง ทิดเขียวยังพูดหยอกเพื่อนต่อไป ทิดป๋องส่ายหัวแล้วพูดต่อ เมื่อก่อนตัวข้า ป๋องสังขวานร กับไอ้เขียวดำเนินสะดวก จะว่าไปก็เอาเรื่องอยู่นะเขียวนะ101 7ย่านน้ำอย่ามาแหยมพวกกูเลยวะ ตัวข้าถนัดวิชาพวกวานร จะตัวเล็กตัวใหญ่หนุมานลิงลมไอ้ป๋องสักได้หมด โอ้โห จริงเหรอครับพี่ป๋อง ผมชักอยากได้หนุมานจากพี่สักตัวแล้วสิ นายเฮงพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้น ทิดป๋องรีบยกมือปรามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไหน ขอดูที่ข้อมือของเอ็งก่อนสิ ทิดป๋องพูดมา นายเฮงยื่นแขนส่งให้เขาด้วยความงุนงง เอ้ย ยังไม่มีหมัดธนูเลย ไอ้เขียวมันยังไม่ลงให้เองนี่หว่า ทิดป๋องพูดเสร็จก็หันหน้าไปมองทิดเขียว ยังไม่ให้มันอีกหรือ เมื่อไรเองจะลงให้มันวะเขียว ทิดป๋องพูดถาม ก็เมื่อถึงเวลาที่ข้าเห็นว่าสมควรนะ ทิดเขียวพูดเสร็จก็หันไปมองหน้าศิษย์ผู้น้อง หมายความว่ายังไงครับพวกพี่ๆนมเฮงดูจะฉงนอีกครั้ง จริงอยู่ข้ากับไอ้เขียวเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่เราไม่ทับเส้นทับลวดลายกันเว้ย เอ็งเป็นศิษย์ของไอ้เขียว หมัดธนูคือสุดยอดยันของมันเลยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ลงธนูมือให้เอ็ง ก็แสดงว่ายังไม่ถึงเวลา จะให้ข้าเอาลิงไปลงก่อนนั้นมันมิได้เว้ย ลูกผู้ชายเขาไม่ย่ำรอย ถ้าเอ็งเป็นศิษย์ไม่มีครูข้าลงให้ก่อนแล้ว เฮ้ย เอ็งก็คิดมากไปไอ้ป๋อง ที่กูพาน้องกูมาก็อยากให้มันมาดูยันลิงลมหนุมานกับตานี่แหละ จะลงก่อนลงหลัง แล้วมันสำคัญตรงไหนวะ กูไม่ถือหรอกเพื่อนทิดเขียวพูดสวนขึ้น แต่ทิดป๋องยังคงยืนยันคำเดิมเอ็งไม่ถือแต่ข้าถือเว้ย ไม่ผิดไม่ข้ามครู ไว้วันไหนเอ็งได้หมัดธนูจากไอ้เขียวเรียบร้อยก่อน แล้ววันนั้นเดี๋ยวข้าจะลงหนุมานเสริมให้ แต่จะสวยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ เข็มข้าไม่ค่อยได้รับคมเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ปาดตาลกับเฉาะมะพร้าวอย่างเดียวเลยว่ะมึง <laughs> เมื่อทิดป๋องพูดเสร็จ นมเฮงดูจะยังไม่สิ้นความสงสัย ขอถามคำถามต่ออีกสักคำถามหนึ่ง แล้วว่าแต่ ไอ้เสียงตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักที่ผมได้ยินเมื่อย่ำรุ่งวันนี้ มันตึกตึกตักตักอะไรกันนะครับ <laughs> แม่ได้ยินเสียงตึกด้วยแล้ววะหูเอ็งนี่ก็ดีนี่ว่าเฮงตึกตึกตักตักอะไรนั่น มันเป็นคาถาปลุกหนุมานในตัวข้าเว้ย เฮ้ย ข้าชักจะใจอ่อนนิดนึงแล้ววะ ดูเอ็งเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนเหมือนกันนะ ถึงข้ายังไม่ลงยันให้เอ็งแต่เรื่องคาถาจะไปท่องจำไว้ก่อนก็ย่อมไม่ผิด เอ็งจำได้ก็จำหรือไม่อยากจำก็ไม่ต้องจำ เดี๋ยวข้าจะให้ไว้บทหนึ่ง วันใด เอ็งสำเร็จจากไอ้เขียวข้าจะบอกเพิ่ม พี่ป๋องพูดเสร็จ นายเฮงดูจะสนใจมาก เขารีบกุลีกูจอหาไส้ดินสอเศษกระดาษมาจด อ้าว ฟังนะเฮง อภสังพุทธวิสสุปุโล โอมตึกตึกตักตักโอมตึกโอมตักหินผาหักในหัวกูหัวกูคือหมวกเหล็กตัวกูแกร่งดังเหล็กเพชรตัวกูคงแก่ไม้รวกโอมเพชรชะแตกเพชรชะทะลวงเพชรชะสำแดงแสงพระหนุมานแสนขวานถูกกูขวานก็หักแสนหอกปักกูหอกก็ย่อยแสนค้อนต่อยกูค้อนก็เยิน แสนเพลินตีกูบ่มีครั่นแสงดาบฟันกูบ่มีลงตัวกูคงทุสมณิสมนิทุมนิทุสะนิมะสะทุอิสุวาสุสุสวาอิหนุมานะหนุมานิเอ็งจำได้ไหมวะไอ้เฮง <laughs> เอาละพอแค่นี้ก่อนนะน้อง ท่องไปท่องมาเดี๋ยวของพี่ป๋องจะขึ้น เก็บไว้ดีๆนะมึงอย่าให้หายกระดาษแผ่นนี้หายไปแล้วข้าไม่บอกซ้ำนายเฮงที่จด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 ด้วยสปีดอันรวดเร็ว ในยุคที่ยังไม่มี 5G ช่วยพิมพ์แต่แกก็จดทันได้อย่างเหลือเชื่อครับบ่งบอกถึงความไวของข้อมือแกสมกับที่จะมาเป็นอาจารย์สักยันต์จริงๆ <laughs> หลังจากนั้นศิษย์พี่ทั้งสองได้อยู่พูดคุยสนทนากันสนุกสนาน ส่วนนายเฮงขอตัวเดินออกมาสำรวจเดินเล่นข้างนอกบริเวณบ้าน และแอบไปนั่งอ่านคาถาเด็ดๆที่เพิ่งจะจดมาได้สดๆร้อนๆจากทิดป๋อง นั่งอ่านอ่านท่องท่องอ่านอ่านท่องท่องตั้งแต่บ่าย ตกเย็นจนกระทั่งหัวค่ำ นายเฮงและทิดเขียว ก็หาที่หลับที่นอนอยู่แถวๆนั้นนั่นเอง ไม่ต้องคิดอะไรให้มากความ อยากนอนตรงไหนก็นอนเลย ชีวิตมันก็ง่ายๆอย่างนั้นแหละ ตัวเขาวันนี้ ยังคงเอาเทียนไขส่องดูกระดาษที่จดคาถาหนุมานของพี่ป๋อง ด้วยความสงสัยใคร่รู้ ทิดเขียว มองดูศิษย์ผู้น้องด้วยความชื่นชมเล็กๆเอ็งมันใฝ่รู้ใฝ่เรียนก็ดีแล้ว ไม่เหมือนตัวข้าเลยวะ เรื่องให้ปฏิบัตินี่ได้หมดนะ ให้ไปนั่งเขียนฝาผนังโบสถ์เป็นวันๆเขียนได้ แต่ให้จดลงกระดาษท่องแบบนี้ไม่เอาวะข้าขี้เกียจจด ง่วงแล้วก็นอนเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้าน แต่หวังว่าคงไม่มีลิงลมมาไล่งับเหมือนวันก่อนนะ ทิดเขียวยิ้มแปลกๆพูดเสร็จ แกก็ล้มตัวลงนอนอยู่แถวนั้น หนุ่มเฮงนั่งมองนั่งจ้องตัวหนังสือที่เขาตั้งใจจด พูดท่องทบทวนด้วยความสนใจใคร่รู้ ท่องไปหลายรอบ เพราะสิ่งที่ได้เห็นตอนย่ำรุ่งวันก่อนยังคงติดอยู่ในหัว อะพสังพุทธวิสสุปุโล โอมตึกตึกตักตักโอมตึกโอมตัก หินผาหักในหัวกู โอมตึกตึกตักตัก หินผาหักในหัวกู หัวกูคือหมวกเหล็กหัวกูคือหมวกเหล็กหัวกูหนักกูว่าหัวกูหนักกูว่า หัวกูทำไมหนักเพราะกูง่วงแล้ว กูง่วงแล้ว หัวกูหนัก กูหลับดีกว่าครอกฟี อ้าว ท่องไปท่องมาก็ตาลาย มันค่อยๆเคลิ้มค่อยๆเคลิ้ม นายเฮง หลับไปเฉยเลยครับท่าน มารู้สึกตัวอีกที เมื่อได้ยินเสียงลมมาเป่าเทียนที่ปักจุดให้ความสว่างหัวแคร่ จนมันดับมืดลง เกิดการขยุกขยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ใต้แคร่ จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือว่างูหรือเปล่า นายเฮงรีบชักขากลับขึ้นโดยไวตามสัญชาตญาณ แต่แล้ว ก็ต้องตกใจสะดุ้งโหยง เมื่อเห็นเงาของใครบางคน มายืนอยู่ที่ปลายขา ในมือของเขา ถือกระดาษที่นายเฮงจดคาถากำไว้แน่น เฮ้ย มึงเป็นใคร จะไปไหน นายเฮงตะโกนเสียงดังลั่น บุคคลลึกลับคนนั้น ดูเขาจะตกใจ พลันก็วิ่งหนีไปทันที เฮ้ยขโมยมึงจะมาขโมยของบ้านพี่กูเหรอแล้วกระดาษนั่นน่ะเอามาเอามา นายเฮงรีบวิ่งติดตาม ชายคนนั้นก็วิ่งรีวิ่งหลบไปทางดงมะพร้าว เขายังคงวิ่งถือกระดาษแผ่นนั้นต่อไป เอามา กูอุตส่าห์จดตั้งนาน ไอ้เปียกเหรอวะอย่าแกล้งกันนะเว้ย หรือว่าพี่เขียว ถ้าแกล้งผมอีกรอบคืนนี้ผมต่อยแล้วนะพี่นายเฮงพูดเสร็จเหมือนจะเริ่มโมโหหมดความอดทน แต่กลับทำให้ชายคนนั้นยิ่งยั่วหนักเขาเอากระดาษจดมากำไว้ที่มือ พลันก็ฉีกทิ้งในทันทีให้นายเฮงเห็น หนุ่มเฮงเห็นดังนั้น ก็เลือดขึ้นหน้าฟิวขาดทันที กูรู้ว่ามึงเป็นใครนะแต่กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย ขอต่อยสักป้าบก่อนค่อยมาสะสางทีหลัง จะพี่จะน้องเอาไว้ก่อนเถอะคืนนี้น้อยแกล้งกูจังไม่มีคืนไหนได้นอนสบายเลยรู้นะว่าใคร ชายคนที่เพิ่งฉีกกระดาษจดคาถาทิ้งวิ่งหนีไป นายเฮงก็วิ่งตามด้วยความฉุนเฉียว ไอ้พี่เขียวมึงมาดิ นายเฮงเกือบจะคว้าตัวเขาได้แล้ว แต่พลัน ชายคนนั้น ก็กระโจนโดดไต่ขึ้นต้นมะพร้าวด้วยความรวดเร็ว แป๊บเดียว เห็นเงาขึ้นไปถึงยอด แต่ว่านายเฮงที่วิ่งตามมาด้วยความสติแตก กูไม่ปล่อยมึงไปหรอก ขอต่อยสักป้าบเถอะวะ ตั้งแต่มาอยู่แกล้งทุกวัน พลันนั้น นายเฮงก็กระโจนโดดตามขึ้นไปด้วยครับท่านผู้ฟัง เขาขึ้นไปได้ยังไงไม่รู้แต่เผลอแป๊บเดียว ตัวของนายเฮง ขึ้นมาเกาะอยู่บนยอดต้นมะพร้าว สูงลิบลิ่วหลายเมตร เฮ้ย ขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย สูงชิบเป๋ง นายเฮง เหมือนจะได้สติกลับคืนมา นั่นใครน่ะ ชายคนที่เพิ่งกระโจนปีนป่ายบัดนี้ กระโจนหลบไปอยู่อีกต้นส่งเสียงมา ไอ้พี่เขียวเหรอ เอ้าไม่ใช่ พี่ป๋องนี่หว่า นายเฮงส่งเสียงถาม เออข้าเองเว้ยไอ้ป๋องไง โธ่พี่ป๋อง มาทำอะไรดึกๆเดินๆครับคนตกอกตกใจหมด ข้าก็แค่จะมาตรวจดูว่า เอ็งเก็บกระดาษจดคาถาของข้าไว้ดีหรือเปล่า ที่ไหนได้ เห็นหลับเป็นตายไม่รู้เรื่อง จนมันเกือบจะหลุดจากมือปลิวไปโดนเทียนที่หัวแคร่อยู่รอมรอเกิดติดไฟขึ้นวอดบ้านข้าทั้งหลังเอ็งรับผิดชอบไหมวะ แถวนี้เชื้อเพลิงทั้งนั้นกาบมะพร้าวกะลาเต็มบ้านข้านะเว้ย นายเฮงพอได้ฟัง รีบกล่าวขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ ขอโทษ ขอโทษนะครับขอโทษครับพี่ป๋องผมไม่ได้ตั้งใจ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเราจะคุยกันอยู่บนนี้จริงๆเหรอวะ ลงไปคุยกันข้างล่างดีกว่าไหม ลงดีๆล่ะมึง เดี๋ยวหงายท้องตกลงไปคอหักตายเป็นบาปข้าอีก หนุ่มเฮงที่ตอนนี้พบว่า ตัวเองขึ้นมาเกาะอยู่บนยอดต้นมะพร้าวได้ยังไงก็ไม่รู้ อีตอนลงไม่เห็นง่ายเหมือนตอนขึ้นเลยครับ เสียวแทบตาย ค่อยๆไต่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 ลงจนเนื้อตัวถลอกปอกเปิก กว่าจะลงมาถึงข้างล่างได้ เล่นเอาเหงื่อแตกพลักๆเมื่อลงมาแล้ว คนจากในบ้าน คงได้ยินเสียงเอะอะมะเทิงจอแจ เลยออกมาดูกันใหญ่ เช่นเดียวกับทิดเขียวที่ตื่นก็วิ่งมาดูนึกว่ามีอะไร ไต่ถามกันอยู่นาน พอรู้ว่าเป็นเรื่องโอละพ่อ ก็ต่างหัวร่องอหายกันเป็นทิวแถว โดยเฉพาะกับทิดเขียว เมื่อได้ยินเรื่องจากพ่อป๋องกับปล่อยกลากเสียงดังลั่น <laughs> ไอ้เฮง กูรู้อยู่ว่ามึงแค้นกูมานาน นี่กลัวกูแกล้งมากจนขนาดสติแตกเลยเหรอวะ เฮ้ยไอ้น้อง ตั้งแต่คืนที่จับมึงไปนั่งสักยันต์อยู่ในป่าช้า ข้าก็เพลามือลงเยอะแล้วนะ ดีที่ไม่ต่อยไอ้ป๋องไปก่อน นี่แหละเป็นสาเหตุที่ยังไม่ลงยันธนูมือให้มึงไง เดี๋ยววันไหนมึงโมโหใช้หมัดธนูต่อยกูคืนพี่ก็อดแกล้งมึงต่อสิวะไอ้น้องเฮง ทิดเขียวหัวร่ออย่างอารมณ์ดี ส่วนนายเฮงได้แต่ยิ้มเจือนๆอีกครั้งยกมือไหว้ขอโทษขอโพยทิดป๋องที่เข้าใจผิด ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน นายเฮงที่เดินไปส่งทิดป๋องกลับเข้าบ้าน แกก็ยิ้มยิ้มแล้วพูดว่า พี่ป๋องครับ เมื่อตะกี้ที่พี่ฉีกกระดาษทิ้งไปเพราะความโมโหผมหรือเปล่า ถ้าพี่หายโมโหแล้ว ผมขอจดอีกรอบได้ไหมครับพรุ่งนี้ก่อนจะกลับก็ได้ คือ ผมยังจำคาถาไม่ได้หมดเลยล่ะครับ มันเผลอหลับไปก่อน ทิดป๋อง หันมามองหน้านายเฮงแล้วพูดว่า เปล่า ข้าไม่ได้โกรธอะไรเองเลยเว้ย แล้วเองก็ไม่ต้องจดอะไรอีกแล้วนะ อ้าว ทำไมล่ะพี่ ที่ให้จดจดก็เพื่อจำ จำก็เพื่อหวังว่าจะทำมันให้ได้ แล้วเมื่อตะกี้ เอ็งทำได้ยังไงล่ะวะเฮง เอ็งทำได้แล้ว กระดาษมันก็เพียงแค่กระดาษ ตกลงมันเพราะคาถา หรือเพราะใจเพราะจิตร่างกายของเอ็งที่มันสั่งการ ข้าทึ่งในตัวเอ็งจริงๆเว้ยไอ้เฮง ไอ้เขียวมันต้องเห็นอะไรดีๆในตัวเอ็งแน่ๆดีใจที่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเว้ยไว้ว่างๆมาเยี่ยมบ้านข้าอีกนะ คงได้มีเรื่องพูดคุยกันอีกเยอะไปนอนไป พรุ่งนี้เดี๋ยวไอ้เปียกพายเรือไปส่งบ้านทิดป๋องพูดเสร็จก็เดินกลับเข้าห้องไป ประสบการณ์ในวัยหนุ่มของอาจารย์เฮงช่างแปลกพิสดาร แต่ก็สนุกเหลือเชื่อจริงไหมครับ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าจากแกอีก อย่าลืมมาตามติดนิยายชุด อาจารย์เฮงเข็มทองคำกันต่อได้ทุกอาทิตย์ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ